ก็แหลงว่ากูพันธุ์ไม่ดี พันธุ์ไม่ดีมั่ง อะไรมั่ง ไอ้นู่มั่ง ว่าพอมึงไม่ให้กูกินได้เลยอะ แล้วที่ให้กูใหญ่พรืออะ กูเป็นปาล์มนะ กูกินปุ๋ยอยู่ มึงเข้าใจยังอะ อย่าโทษแต่กูนะ กันเราไม่ได้ปุ๋ยเลยกูตีออกกำไรอะ เข้าใจยังอะ ปาล์มกูต้องกินปุ๋ยนะ กินอากาศมันเท้าดูสิไม่ได้นะ ไม่เข้าใจเลยนี่ ขี้ไก่มั่งขี้วัวมั่งมันไม่พอเลย โซตีให้กูกินแต่ขี้ไก่พรือได้เล่า เข้าใจกูมั่งนะ ชุบโลมากี่ปีแล้วอะ พ่อเฒ่ากูตายไปแล้วอะ นี่พอมาปลูกไม่มาลงที่กูแล้ว แหม